วันนี้มารีวิวรถตู้ราคาถูก ท่านใดที่สนใจติดต่อได้เลยนะครับราคาถูกมากราคาพูดคุยต่อรองได้ครับ มาดูเลยนะครับ สตาร์ท โอ้โหเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายอ่า ดูใครใครอยากได้รถนะครับรถตู้ครับรถตู้ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับนี่ ราคาถูกครับราคาถูกรถตู้นะครับรถตู้มาดูเลยครับมาดูเลยแอร์เย็นเย็นยันไข่ครับแอร์เย็นยันไข่เลย นี่ครับมีครบมีครบนะครับมีครบ มีครบนะครับ เนี่ยครับดูก่อนครับ ราคาถูก ถ้าได้ยินราคาแล้วจะตกใจครับจะตกใจ มาอีกแล้วครับช่างโมทย์มาดูรถอีกแล้วรถมาดูรถอีกแล้วนะครับมามามาดูโอ้เครื่องสองพัน สองพันแปดนะครับสองพันแปด เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย รีวิวการวิ่งให้แล้วนะครับรีวิวการวิ่งให้แล้วนะครับถ้าใครสนใจนะครับสนใจตามเบอร์โทรเลยนะครับ เล่มโอน ต่อรองราคากันได้นะครับต่อรองราคากันได้ครับ นี่ครับเนี่ยครับเบอร์โทรครับเบอร์โทร นี่ติดต่อได้เลยนะครับติดต่อได้เลยนี่นะเบอร์โทรครับผม ครับ อยากรู้ราคาไหมครับอยากรู้ราคาไหมครับเดี๋ยวจะผมจะเฉลยนะครับราคา นี่นะครับดูรถก่อนดูรถก่อน ดูรถก่อนนะครับ ถ้าดูถ้าได้เห็นราคาแล้วจะตกใจนะครับ ครับผม พูดคุยต่อรองกันได้เลยนะครับ นี่ครับนี่นี่โอ้ สภาพ ใช้ได้นะครับสภาพใช้ได้นะครับใช้ได้เลย วิ่งส่งนักเรียนนะครับส่งนักเรียนได้เลยนะครับ นี่ครับ ราคาราคาราคาอยู่ที่ ป้ายทะเบียนตามราคาอยู่ที่แปดหมื่นนะครับพูดคุยกันได้นะครับพูดคุยกันได้เด้อ โอ้หาที่ไหนได้รถตู้ราคาแปดหมื่น ราคาแปดหมื่นหาที่ไหนได้นะครับ นะครับถ้าสนใจก็ ติดต่อเบอร์โทรได้เลยนะครับเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับ แอร์แอร์เย็นยันไข่นะครับ เย็นยันไข่แอร์เย็นยันไข่นะครับ นี่ครับนี่ครับตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับ ศูนย์แปดหกแปดแปดสี่สองสี่เจ็ดสี่นะครับ อ่าเจ้าของรูปหล่อด้วยนะครับเจ้าของรูปรูปหล่อด้วยเด้อ ของรูปหล่อนะครับพูดคุยได้ใจใจดีด้วยนะครับยังไม่มีแฟนเด้อ <laughs> ครับผมครับผมครับครับครับอ่าก็คลิปนี้ก็โทรติดต่อได้นะครับผมครับสวัสดีครับ